เฮ้ยกูไม่เห็นใครเลยอ่ะ
เมื่อเดือนนี้คุณยอดไม่ครบ
ไม่เห็นใครเลยอ่ะ
ใครอยู่อ่ะลุงตอนเนี้ย
รีเบิร์ทีวีเอ็กรีเบิร์ทีวีเอ็กรีเบิร์ทีวี
แก๊งกูอ่ะไม่มีใครอยู่เลยเหรอ
เวลานี้ไม่ยังไม่มีใครมาเขาจะมา
เอ็ก
ไอ้พวกที่มันไอ้พวกที่นัวสาวอ่ะไอ้สัตว์
บ่ายๆกันอ่ะ ใช่เขาชอบมายืนนัวสาวกันตรงคอกดีจีอ่ะแบบมาเลี้ยงแล้วมาคุยกับหญิงอ่ะ
โอเคมึงมึงเจอใครมึงถ่ายรูปให้กูด้วยนะ มึงเจอใครมึงถ่ายรูปให้กูด้วย
เฮ้ยถ้าลุงจะเอารูปอ่ะ ถ่ายไว้ตั้งนานแล้วอ่ะ
เอามาดิส่งมาดิ
เดี๋ยวส่งให้เอากี่
สามเดือนละครับ
สวัสดีครับผม ที่ตรงนี้ผมไม่ปล่อยเช่าแล้วนะผมให้ทุกคนออกไปจากที่นี่เลยนะครับ
ไอ้เด็กเหี้ย
ออกไปทุกคนเลย ออกไปออกไป ผมไม่ผมไม่ให้เช่าแล้วออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวลุง
ไป ออกไปครับออกไปทุกคนเลยออกไป ผมไม่ได้ปล่อยเช่าแล้วออกไปครับไปไหมไม่ไปผมแทงนะหนึ่ง สอง ผมล้อเล่นผมล้อเล่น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  ล้อเล่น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 ช่วงนี้มีไฟอ่ะน้องพี่อ่ะไอ้เหี้ย
เออ
รู้สึกมีไฟปะช่วงเนี้ย
น่าจะมีนะครับ
ใช่ปะ
สวัสดีครับลุง
เจอครั้งแรกเลยครับเนี่ย
สวัสดีสวัสดีมึงไม่นอนกันเหรอเนี่ย
นอนแล้วลุงนอนละ
เฮียขยันนะขยันตื่นนะพวกเราเนี่ย
วัยรุ่นแฟมิเลียเขาไม่นอนกันครับ
อันนี้มันมันเลี้ยงอะไรกันอ่ะ
เลี้ยงหมูป่าลุง
เอาเหรอมันได้เงินดีกว่าปะ
ก็ กำไรรอบละสามหมื่นกว่าครับ
เหรอโอ้เยอะจัด ดีนะกูไม่โดนลุมกระทืบไปเหี้ย ตะกี้ใจแป๋วอยู่
ดีนาบ
สวัสดีครับ ไปแล้วครับเจอกันครับทุกคน
ครับเจอกันครับ
ขอบคุณครับเอารถมาส่งใช่ไหม
สวัสดีครับลุง
เฮ้ย thank you มากเอารถมาส่ง
<laughs> เพิ่งแรกมาครับลุงใจเย็นนะ
เท่าไหร่คันนี้ขายปะ
ไม่ขายครับแลกใช้กล่องแลกมา
เราขายไม่ได้เหรอแลกคันเนี้ย
โอ้โห ของแกครับไม่ใช่ของผม
เนี่ยแลกคันเนี้ยเอาปะ
<laughs> อะไรนะลุง
เนี่ยแท็กนะคันหน้า
เนโรลุงเนโร <laughs> ลุงอย่าหลอกผม วันนั้นผมเห็นแจ็คก็ขายอยู่กล่องสิบกล่อง
ใครอะพี่หวังเหรออันนี้หวังเหรอ
ใช่เหรอคันเนี้ยนะ
ใช่เขาใช้ยี่สิบห้า
ใช่ปะ
ขอขอขอลองขับหน่อยเดี๋ยวขอลองขับหน่อยขอลองขับ
กล่องครับ ได้ได้ได้ครับ
แรงปะ
ยังไม่ได้จูนนะลุง
ใครอะหวังเหรอ
ใช่เหรอมันจูนได้ปะ
มันจูนได้ครับแต่ X ยังไม่ให้จูน
อ๋อ
เอาเหรอ โอ้ยเหี้ยโคตรกำไปจัด กำจัด
สองร้อยสี่สิบอะลุง
ไอ้เหี้ยเลี้ยวโคตรกำเลย
X ยังไม่ปรับลุงเขาบอกว่าเดี๋ยวปรับให้เดี๋ยว
โอ้มึงเชื่อมันเหรอไอ้เหี้ย
ผมก็นั่นแหละผมก็อยู่ผมก็นั่นอยู่นั่นน่ะ
มันขายกล่องละเท่าไหร่อ่ะ
เอ่อสามแสนห้าครับ สามแสนสามแสนห้าลุง
กี่กล่องอ่ะ
ใช้ยี่สิบห้ากล่องครับแล้วก็มีออดี้อ่ะที่ใช้ยี่สิบกล่อง
โอ้ ย ออดี้คันไหน
สี่ประตูครับมันเป็นออดี้ตัวเกมอ่ะลุง
อ๋อดิ อ๋อไอคันนี้มอดปะ คันนี้น่าจะมอดปะ
อะไรนะครับลุง
คันนี้น่าจะมอดปะ
คันนี้รถตัวเกมครับ
เอาใช่เหรอ
ตัวเกมดี แอล ซี ใหม่
อ๋อ ดี แอล ซี ใหม่ ไอ้เหี้ยโคตรอันนี้มันคือพอร์ตนะเนี่ยถ้า ดี แอล ซี ใหม่น่าจะไม่น่าจะ
ใช่ใช่เก้าหนึ่งหนึ่งเทอร์โบวะคันนี้
น่าจะไม่ใช่พอร์ตนะถ้าถ้าเป็น ดี แอล ซี อ่ะคือเขาไม่ตั้งชื่อให้มันเหมือนพอร์ตอะเด ใช่พอร์ตปะ ว่ามันไม่ได้มันเป็นลิขสิทธิ์นั่นไงกูว่าแล้วไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่ มันมันเป็นชื่ออื่น
อ่า อ่าใช่มันเป็นชื่อแต่คือมันเก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S นั่นแหละ
ใช่ใช่เก้าหนึ่งหนึ่งเทอร์โบ
เราเคยขับเหรอ
นะครับ
เราเคยขับเหรอ
ถ้าผมชอบรถพวกนี้อยู่แล้ว
เนี่ยแล้วเรามีรถอะไรตอนเนี้ย
ผมตอนนี้เหรอ
ใช่ใช่
เพิ่งขายไอ้นี่ไปครับไอ้แลนเซอร์แปลงอีโวแปลงเป็นอีโวทั้งคัน
เชี่ย มีสามสี่ปะ
ไม่มีลุงไม่มีผมยังไม่มีงบขนาดนั้น
โอ้ยเสียใจ จัง
ผมยังไม่มีงบขนาดนั้นครับ แต่ผมก็อยากได้ซูเปอร์อยู่
ว้าว
โอ้โหรถนี่รถรุ่นใหม่แล้วเนี่ย
รุ่นใหม่รุ่นใหม่รุ่นใหม่มันแรงเกินอะเดี๋ยวประเด็นอะ ทะลุโลกเลยอะ
ทำไมลุงอันนี้ลุงลุงมาเวลาไหนเนี่ยทำไมลุงมาเช้าจังครับ
เปลี่ยนเวลาไงตอนนี้กำลังปรับปรุงตัวเองอยู่ ขึ้นมันจะขึ้นปีใหม่แล้วไงเราก็เลยแบบทำตัวให้มันดีขึ้น
อ๋อ
เว้ยบางทีคนเรามันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเว้ย
โอ้โห มาซะเช้าเชีย
อายุ
เพราะว่าตอนกลางคืนกูต้องเลี้ยงลูกไง
ล้านหนึ่งไง
ก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ใช่ใช่
อ๋อ ลุงก็ได้เปลี่ยนเวลา
ใช่เปลี่ยนเวลาเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวทำตอนเช้าอย่างเงี้ยเตรียมตอนเช้าแล้วตอนกลางคืนก็เลี้ยงลูกเงี้ย เดี๋ยวจะมาหกโมงเช้ายันเที่ยงคืนเอ้ยยันยันยันเที่ยงเที่ยงอะอะไรประมาณนี้เจอกันพ่อหนุ่ม
อ๋อเจอกันครับ
ไป ไปทุกคนไปนอนกันดีกว่าผมเหนื่อยแล้ววะตอนเนี้ย ผมเหนื่อยแล้วอะ เอาจริงไหมเอาความจริงไหม เอาจริงๆไหมผมขาดหกนาทีไอ้สัตว์ หยอกหยอกคิดถึงครับคิดถึงคิดถึงจะมาบอกลาด้วยบอกลาด้วยเดี๋ยวพัก หนึ่งถึงถึงสี่วันนะครับหนึ่งถึงสี่วัน หนึ่งถึงสี่วัน นะครับใครไปเที่ยวไหนก็ปลอดภัยนะ ไปหมดแล้วว่าเจสไอ้เหี้ย เอ้ยท่านส่งอะไรมาวะ อืม อยากกันนั้นเลยเหี้ย ก่อนไปแล้วกัน ก็แจกรางวัลกับคนในเซิร์ฟสักหน่อย แป๊บนึง อันไหนวะไอ้สัตว์ แป๊บนึงนะ ผมหาโค้ดรถอยู่ ตอนแรกว่าจะเสกเครื่องบินป่วนเมืองสักหน่อย
ขอเพียงเจ็ดนาที
แต่ว่า ไม่เอาเดี๋ยวโดนด่าพ่อ หารถเฮ้ยทุกคนอยากให้ผมเสกรถอะไรมาครับผมผมจะไปแจกคนในเมืองให้คนในเมืองขับอยากได้คันไหนดี สามสี่ก็เฮียละไอสัตว์สามห้าเออสามห้าสามห้าอ๋อ จี ที อาร์ สามห้า อาร์ ที ที อาร์ สามห้า อาร์ สามห้าเปล่าวะ โอเค เอาเลยละกัน นี่แหละคันนี้แหละที่ทุกคนอยากได้ ทุกคนทุกคนวันนี้ผมมีบริการพิเศษครับใครที่ทำงานอยู่มีรถให้กลับกลับบ้านฟรีครับเอาไปเลยครับ
เอาเอง
เอาไปเลยใช้ได้ตามปกติอาจจะห้ามหนีตำรวจนะ เอาไปเลยเท่ๆ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาไปขับรถเล่นได้ครับผม ใครอยากได้รถครับใครอยากได้รถมาเอารถกลับบ้าน
ปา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 
เฮียคันสีส้มโคตรเท่ไอ้สัตว์เหมือนรถของรีเบิร์ดเลยนี่หว่า
ไม่เห็นเท่เลย ไม่เอารถดิ
รถเท่เกินลุง
รถจบปูน
ใครอยากได้อะไรบอกนะเสกให้หมดเลยใครอยากได้อะไรขอแค่โค้ด
ใช่หรอ ขอ อาร์ พี จี ครับ
อยากได้ไม้พูครับ
ไม่พูกไอเฮียเราไม่ได้นั้นอาวุธไอ้สัตว์เอารถเสกใครอยากได้เครื่องบินอะไรบอก เอาไว้
เอาเครื่องบินลุงเอาเครื่อง
อยากได้เครื่องบินครับอยาก
ทำงาน
บินเอาเครื่องบินลุง
ได้เครื่องบินอยากได้เครื่องบินครับ
อ่ะเครื่องบินเหรอ
อาดับให้คันลุงครับ
เอาเครื่องบินเอาเครื่องบิน
อยากได้รถไถครับรถไถครับรถไถ
ได้เลย รถไถทักรีดเสกไม่เป็น
ขอบคุณครับ
ไหนลุงขออาสามารถอีกสักเอ้ยอาสามารถอีก
ลุงผมขอเรือดำน้ำได้ไหม
ลุงสวัสดีครับ
สักไหมครับ
ไปไปไป
เอามีตำรวจนะ ขับได้อย่างเดียวขายยาเอ้ยไม่ใช่ขับได้แบบทำงาน เชิญครับผมเชิญครับเที่ยวให้สนุกครับผม
หนึ่งได้ปะครับ ตอนนี้ได้ไหมครับ
ได้มาเอา
ครับ ขอบคุณครับ
เอาอีกไหมใครอีกเปล่าใครอีกเปล่า
คันหนึ่งครับ
ลุงขอคันหนึ่งครับ
เชิญครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไงไอ้ที่คนดีจัดไอ้สัตว์โคตรเท่ไอ้เหี้ย โคตรคูลอ่ะ คูลเกินอ่ะไอ้ที่คนไรหล่อใช่ไหมไอ้สัส มีอะไรอีกวะเหี้ยต้องหาอะไรแจกก่อน แจกเงินสักพันล้านไหม ทำไงวะ ไม่ได้ว่ะแอดมินนี้แม่งทำที่อะไรไม่ได้เลยนอกจากเสกรถ ลองคิดก่อน อืมเอาเป็นเครื่องบินดีกว่า ไปหาเครื่องบินก่อน เครื่องบินลำนี้อนุญาตให้ขับได้นะครับผม
สวยสวยลุงสวย
เอาเอาไปทำงานอะไรได้หมดเลยนะเชิญครับผมแต่
ไปแล้ว
ชี้ไปด้วยพี่ชี้ไปด้วย
ห้ามขายยา
ไปไปไปขึ้นมาขึ้นมาพี่เหรียญเปล่าพี่เหรียญเปล่า
ห้ามขายยา ใบไม่มีครับใบไม่มีใช้ได้
รับเคสพี่
ปูนได้ไหมอ่ะ
จบพูดไม่ได้ไอสัตว์ห้ามห้ามอะไรผิดกฎหมาย เจอกันเจอกันเจอกัน
เอ้ยโดนใบ
ครับลุง
ไม่เป็นไร
ป่ะเนี่ย โดนใบป่ะเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนกูรับผิดชอบเอง
โอเคลุงพูดก็ค่อยอุ่นใจหน่อย
แล้วกูไปจริงด้วยแล้วกูไป
Channel switched. Sound microphone activated.
ลุงไก่ภูมิใจในตัวพี่ป่ะน้องชาย
คืออะไรพี่
ไม่มีไร
ฮะ
เป็นไงทุกคนเฟี้ยวป่ะ มึงต้องภูมิใจในตัวพี่เว้ย พี่ทำเพื่อเซิร์ฟขนาดไหนอะมึงไม่เข้าใจหรอกเอาจริง
อันนี้พี่ไม่ได้นอนเหรอเนี่ย
ๆพี่ stream พี่ stream ไหมตอนช่วงเนี้ยพี่แบบพี่มีไฟอ่ะน้องเข้าใจปะ เนาะทุกคน
โอเค ผมว่าพี่พี่ควรไปนอนนะ
เฮ้ยพี่มีไฟพี่กำลังอารมณ์แบบอารมณ์มาไอ้อะช่วงเนี้ย <laughs> ดูคนมีไฟเดี๋ยวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคันเหี้ยนี่มันวิ่งได้เท่าไหร่วะแป๊บนึงกูลืมดูไอ้สัตว์แล้วนึงไอ้เหี้ยไอ้สามห้าเนี่ยวิ่งได้เท่าไหร่วะ เฮ้ยทำงานเร็วไอ้เหี้ยไม่เป็นไรไอ้สัตว์อย่าไปซีเรียสทุกคนเว้ยไอ้เหี้ย ห้ามซีเรียสเว้ยอะไรที่เป็นซีเรียสอ่ะมันไปได้เว้ยจริง เหี้ย โอ้แรงจัด โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย เหี้ยแรงเกิน สัตว์ เหี้ยจรวดทางเรียบอ่ะ ไหนเนี่ยอ๋อจกปูนเหรอ มันน่าจะมีโค้ดเสกให้น้ำท่วมได้เลยนะให้เฮียลุงไก่ทำให้พี่หน่อยดิ พี่อยาก
อยากได้ว่ะ
ไม่ได้พี่ ต้องรีเซิร์ฟเลยอ่ะ
เฮียพี่อยากได้มาน้องชายเดี๋ยวค่อยทำครั้งหน้าก็ได้ไอ้เฮียแม่งน้ำท่วมแม่งทั้งหลังไอ้เฮียอะไรประมาณเนี้ย ทำไว้พี่นะ
ได้ครับ
เอาแบบเซิร์ฟพังอ่ะครั้งเดียวอ่ะ แจกรถครับผมแจกรถครับแจกรถครับ
แจกรถครับ
Sound microphone muted.
แจกรถใครไม่มีรถกลับเอาไปเลยใครอยากได้รถ
ครับ
เชี่ย
แจกรถแจกรถแจกรถใครอยากได้สามห้า มีชุดแต่งดิสมนดิสโมนะ
เฮ้ยลุงจะโดนใบวะเนี่ย
ไม่โดนกูอนุญาตไอ้เหี้ย
โอ้โห
นี่ขอบคุณครับ
นี่คันนี้เหมือน
ของลุงด้วย
เออเฮีย
กดได้กราฟกดได้กราฟ
เอาเปล่าเอาเปล่ามา
เอาเอาครับ
เอาไปเลยอยากได้เครื่องบินอะไรไหมรถทงรถถังได้หมดนะช่วงนี้แบบปีใหม่อ่ะ
ถังเล่นได้เหรอลุง
เอาปะล่ะ
ผมอยากให้หัวลิงกลายเป็นวัวครับ
คืออะไรวะหัวลิงกลายเป็นวัว
ควายอะลุงเขากลายเป็นควายอ่ะ
อยากให้นี่เป็นควาย
อยากให้แม่งเป็นวัว
ปกติก็เป็นอยู่แล้วนี่
ปกติโดนผู้หญิงหลอกอ่ะ
โค้ดเสกไม่รู้อ่ะนึงถามก่อนลูกไก่โค้ดเสกวัวคือเสกเสกยังไงอ่ะ
เสกอะไรได้พี่
เสกคนให้เป็นงัว
ผมบอกให้แต่ว่าพี่ต้องไปหาเลขกันนี่เอานะเลข skin มัน
เสกให้ทั้งเมืองเลยได้ปะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ทำเดี๋ยวเซิร์ฟแตก
เสกเป็นเด็กดีกว่าเสกเป็นเด็กดีกว่ากูจะเสกเป็นเด็กโค้ดเด็กคือโค้ดอะไรอ่ะหาพี่หน่อยดิจะเสกเป็นเด็กทั้งเมืองเลย
Hey, wake
แล้วมันแล้วมันกลับไปได้ปะ
ได้ครับ
คือเซิร์ฟดีมันหายใช่ไหม
ใช่ครับเขาเขาไปอาบน้ำว่าหายแล้วพี่
อะไรอ่ะเอ่อเสกเสกดูดูโค้ดไอ้นี่หน่อยเด็กโค้ดโค้ดโค้ดเด็กอ่ะตัวเด็กอ่ะ
เด็กประมาณแปดเอ่อแปดแปดสี่แปดสามนะพี่ประมาณนั้น
แปดสี่แปดสาม แปดสี่ไหนมันไม่เห็นเป็นเลยมันพิมพ์ไงวะลุงไก่พี่พิมพ์แล้วเนี่ย set skin มันต้องใส่ตัวเลขยังไงอย่างนี้ปะ
อ๋อลืม
อย่าง
ที่พิมพ์แล้วก็เลขเลขเอ่อเลข ไอ ดี คนที่เราจะเซตแล้วก็เลขเลขเด็กครับพี่เลขแปดสี่อ่ะ
เอาไว้ด้านหลังเหรอ
ใช่ครับ set skin แล้วก็เลขคนที่เราจะเสกแล้วก็เลขโค้ด
อ๋อนี่ไงโอเคไม่เปรี้ยวอ่ะเอออันนี้เท่ดี
ทำอะไรเขาเนี่ยเออดีครับดี
เปรี้ยวจังเฮ้ยกูไม่ได้มีแอดมินใหญ่อ่ะกูเปิดมองเห็นชื่อคนทั้งหมดไม่ได้ว่ะเปิดได้ปะวะแค่นึงนะเปิดชื่อคนทั้งหมดไม่ได้อ่ะมันเปิดตัวเลขได้ปะวะลุงไก่แบบว่าเลขข้างบนหัวไอเนี่ยแอดมินนะดูดิดูดิมีปะของพี่อ่ะ
แล้วตรงนี้กำลังดู
น่าจะไม่มีเนาะ
แต่พี่กดกดกลับกัน
ไม่มีอ่ะ
อ่าพี่ไปตรง M M อะไรอ่ะอ่า
ไม่มีอ่ะ ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุงไก่พี่ไม่ซีเรียส
เห็นไหมพี่
กูกดผิด ไม่เป็นไรไอ้เหี้ย ก่อนไปละกันไอ้เหี้ย เจ็ดหก หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งสองห้า ห้าแปด
ทีครับจอกลับมาอีกที
ไอเด็กเหี้ย
มึงสิเฮีย เดี๋ยวกูตบ
อันนี้ดีกว่าไอสัตว์เฟี้ยวกว่า ห้าแปดแปด เก้าสอง สองสี่สี่ หนึ่งแปด สองสี่หนึ่ง ห้าสองห้า อันนี้ สองสองศูนย์ หนึ่งสามสอง หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์ห้าสอง
ไม่ใช่ลูกอัว เจนี่ อย่ามาเยอะกับกู เจนี่
ป๊าป๊าไปไหนอะ
อ้าวอ้าว
ฮะ หมอ พี่แคล พี่หวังพี่หวังมันอะ
ไอ้เหี้ยนี่แกเด็ก
เด็ก
แม่แม่ดูไอ้แก่นี่ ไอ้แก่
อ่ะ
เฮ้ยมึงต่อยแม่กูไหมวะ
ไม่ได้วะ ไอ้เชี่ยมันเสกออยังไงวะไอ้เชี่ยลุงไก่ลุงไก่เสกออได้ปะ ลุงไก่
เรียกออฟไม่ได้พี่
อุ้ยทำไมอ่ะแล้วมันมีเสกเคียอะไรให้มันได้เยอะๆบ้างปะแบบว่ารัวๆเร็วๆอ่ะ
แล้วนะครับไม่ได้ทำไว้มัน
เว้ยเอ้ยทำให้หน่อยดิ
เดี๋ยวเซิร์ฟแตกพี่
ไม่แตกหรอกเชื่อพี่ดิกูอะโดนหนึ่งการทำเซิร์ฟไอ้สัส ก่อนที่กูจะมาเป็นแบบเนี้ยไอ้เหี้ยกูทำงานหลังบ้านมาก่อนไอ้เหี้ยมึงอย่าเถียงพี่ดิ
อืมเราก็แตกมาเยอะนะ
เลย
มันมันก๊อปได้ป่าวะนึงนะเดี๋ยวก๊อปลงไปก่อน นี่มันน่าจะง่ายกว่า set screen ไอ ดี ก็วะ ถูกแล้วนี่ว่า ไอ ดี